สวัสดีค่ะ เตรียมตัวน้องดินแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องดินจะต้องไปโรงเรียนแล้วนะ น้องดินจะต้องไปหาครูแตนนะ น้องดินตอนเช้าน้องดินจะให้น้องดินทานนี้ก่อนตะกี้ทานนมมาแล้ว ทานนมเสร็จแล้วสักแป๊บนึงก็อาบน้ำแต่งตัวให้ แล้วก็จะให้กินขนมปัง ตาจ๋าจ๋าปิ้งขนมปังให้แล้วก็ น้ำส้มนะคะ น้ำส้มเขาจะกินของมารี ตัวนี้เลย น้องดินจะชอบ ชอบไหมครับ ชอบ น้องดินชอบครับ แล้วยายก็จะกินกาแฟนิดนึง คนละอย่างกันเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีขาตั้งกล้องไม่ค่อยมี ขอบคุณครับตา ร้อนลูกร้อนครับ ร้อนครับ ร้อนครับ ไม่ได้ครับ มันร้อนลูก มันร้อนนะครับ มันร้อนนะมาทางนี้ น้องดาวมาดินมานั่งนี่มาดาว โอเค อันนี้ของน้องดินนะครับอ่ะกินเลยย่ำย่ำย่ำนี่เลย อ่ะสวัสดีครับพี่ๆก่อน สวัสดีครับพี่ๆ FC ก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เห็นไหม เห็นไหม น้องดินก็ชอบ ลง YouTube นะ น้องดินโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ อุ้ย อุ้ยเจ้ากระจาย <laughs> พอดี ปิ้งขนมปังไว้ค่ะ ขนมปังมันดีดออก ยายก็ตกใจขนมปังมันดีดออกจาก เครื่องปิ้งเนาะ ก็ตกใจหมดเลยกับน้องดิน ใช่ไหมครับ ใช่ครับวายร้อน ของน้องดินมีสองอันนะ น้องดินกินอันไหนดีนะ น้องดินกินอันนี้ดีไหมอ่ะหยิบเลย หยิบเลยครับ หยิบเลย ร้อนหน่อยนึงน้องดินเอาตัวนี้ดีกว่า อ่ะกินเลยลูก อ่ะแข่งกันชนแก้ว ชนแก้ว เอ๊ะ ชนแก้วแล้วนะคะ อร่อยมาก อร่อยไหมครับ อันนี้น้ำส้มใคร
ไม่อยากค่ะเรียนดีค่ะ
น้องดินก็จะกินขนมปังด้วย ก็จะกินอันนี้ด้วยนะครับ คุณยายก็จะกินกาแฟ คุณตามีช้อนไหมครับ ขอช้อนหน่อย ขอใส่น้ำร้อนอีกหน่อยนึงสิคุณตา ไม่ไหว มันเข้มข้นไป พอขอบคุณมาก พี่ๆ ตอนนี้น้องดินอยู่อนุบาล1แล้วนะครับ อยู่ป.เตรียมน้องดินไม่ได้ไปเรียนหนังสือเลย นะวันนี้มาอัปเดตนิดนึงให้เห็นว่าน้องดินโตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวน้องดินขออนุญาตกิน
อีโบ
อ่ะลูกอ่ะ หยิบเอาครับอ่ะอ้ำเลยอ้ำเลยครับ กินดีๆลูก ชนแก้ว เอ๊ะ คุณตาปิ้งขนมปัง
Now I am
อร่อยจังเลยนะ
ว้าว
อ่ะกินโชว์สิ กินโชว์พี่ๆเขาสิกินโชว์สิลูกโชว์สิ อ่ะกินสิกินสิอ้ำให้พี่ๆดู พี่ๆดูนะโอ้โหเห็นไหมโอ้โห หยิบสองมือเลยครับ
อ๋อ
อันหยิบสองมืออย่างนี้หยิบเหมือนยายอย่างนี้
อะไรของ ว้าว อะไร
ว้าวอร่อยจังเลย
นี่คน
อร่อยจริงๆนะทุกคน
อัน สามสอง
มี2-3 อันนะทุกคน
เจ็ดเว้าว
เอาอ้ำก่อนอ้ำให้พี่ๆดูก่อน เห็นไหมเห็นไหมน้องดินกัดเห็นไหม ว้าวอร่อยจังเลยทุกคน
แล้ว
เยี่ยม เยี่ยมน้องดินทำยังไงเยี่ยม <laughs> ดูปากน้องดินนะ
ฮ่า
<laughs> ดูนะ ดูปากน้องดินนะ เยี่ยมเยี่ยมอร่อยจังเลยทุกคน อ้ำใส่ปากให้พี่ๆดูสิอ้ำสิ ดูนะพี่ๆโอ้โห อร่อยไหมครับ
ว้าวอะไร
ว้าวอร่อยจังเลย วันนี้ ใส่ชุดพละสีฟ้าวันอังคาร น้องดินจะเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์อาทิตย์เว้นอาทิตย์น้องดินอยู่กลุ่ม A ค่ะ โอเคนะครับทุกคนบ๊ายบายน้องดินขออนุญาตทานก่อนนะบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับพี่ๆก่อน โอเคสวัสดีครับ